ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
สันพระ
สันข้าวเรียบร้อยเนาะ
สันเขาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแม่นเทิงพระเทิงแม่ชีนะคะนิมนต์เพิ่นมาถือว่าเป็นสิริมงคลทั้งหอเฮา
ครับผม ครับผม
แล้วก็ผู้ใดอยากมาร่วมบุญ อยากมาตักบาตรจังซี่เนาะค่ะมาเอาบุญนำกันก็มาได้นะคะหรือว่าอยากเฮ็ดเป็นโรงอาหารอยากมาถวาย ครูบาอาจารย์นะคะถือว่าเสริมบารมีเฮาก็ได้แล้วก็เสร็จพิธีนั่นแล้วก็สิมีรำถวายปู่เนาะค่ะรำถวายปู่แล้วก็มื้อวันที่30เนาะค่ะก็สิไปเฮ็ด
ครับผม
ปู่ว่าเฮ็ดบายศรี19ยอดเนาะค่ะ19 เฮ็ดยอด19ซื่อๆล่ะแต่ว่าสิเป็น9ชั้นเพราะว่าเฮาเฮ็ด19บ่ได้เพราะมันใหญ่เนาะค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ มันใหญ่ครับผม
มันใหญ่เกินเพิ่นก็สิเฮ็ดเอาปูนเอามูลเพิ่นแล้วเฮาก็สิไปรำ ปู่ก็สิไปรำถวายนะคะ
ครับ
ปู่ก็มีแผงๆมื้อนี้ปู่ก็มีแผงๆอีกมื้อนี้ปู่เลาเว้าเนาะค่ะมื้อนี้ก็เพิ่งจะขึ้นขันให้ปู่เรียบร้อยเนาะค่ะขึ้นขันที่
ครับ ครับผม
FC เพิ่นมาแก้บ้าแก้บนเนาะค่ะแล้วก็หลายอย่างเพิ่นก็ฝากน้ำแตงโมมาน้องไอมาหรือยิ้มนาคน้อยเนาะค่ะแม่ครูก็ บอกกล่าวปู่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อรายชื่อรายเสียงมีครบเนาะค่ะ
ครับผม
ก็คือเว้าให้เรียบร้อยบัดนี้ปู่ก็เลยว่ามื้ออื่นปลาร้าแม่ครูสิมานะคะวันที่23บัดนี้ก็เลยถามปู่ว่า
ครับผม อืม
ปู่สิได้เฮ็ดพิธีหยังบ่ก็ได้เฮ็ดหลาแล้วว่าให้แต่งผลไม้ไปเก้าอย่าง
ครับ
แล้วก็ดอกไม้10ขัน19เนาะ
ขัน 19 ครับ
ขัน 19เพิ่นก็สิไปบอกไปกล่าวพ่อสิไปพ่อสิไปยังว่าอยู่
ครับผม <chuckles>
เอาไปปู่มันเสียอาทิตย์เลยที่ได้เพิ่นเถียงเลยเกี่ยม
ครับผม <chuckles>
<laughs> เถียงอาทิตย์เพิ่น
ครับ
อาจปู่จะมีเซอร์ไพรส์อีหยัง
ครับผม
รอติดตามมื้ออื่นอย่าลืมนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะโรงปลาร้าแม่ครูมื้ออื่นเพิ่นก็ เอามาส่งนะคะมาส่งบัดนี้ล็อตแรกนะคะ ก็คือ จั่งใดก็ผู้ใดสนใจนะคะสิเป็นปลาร้าหรือว่าน้ำพริก อันใดแก้วบองจังซี่นะคะ
ครับ
จังทักมาได้นะคะถ้าผู้อยู่ไกลสามารถส่งได้คือกันนะคะ
ครับผม ส่งได้ครับผม
ค่ะทักทั้งยิ้มทั้งแตงโมน้ำไผได้หมดล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะจังว่ากันเนาะค่ะเนาะทางหลังไมค์
<chuckles>
<laughs> หรือว่าผู้ใดมาด้วยตัวเองวันที่29เด้อค่ะมาด้วยตัวเองมาทำบุญเรียบร้อยผู้ใดอุดหนุนปลาร้าแม่ครูไป
ครับ
เสียถั่วงอก
เออ
เพิ่นมาผลิตถั่วงอกให้แจกฟรีเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ คือว่าเป็นแถมปลาร้าไปเออ <chuckles>
เออ <laughs> แถมน้ำปลาร้า
ครับผม
ผู้ใดอุดหนุนปลาร้าได้ถั่วงอกไปผัดพร้อมนะคะ
อืม ครับ
ค่ะถั่วงอกเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บเฮ็ดดีอยู่ดอกค่ะเพิ่นก็มา
ครับ อืม
เฮ็ดให้เบิ่งนะคะก็เลยว่าพอดีแล้วแม่ครูว่าพอดีวันที่29ก็เฮ็ดแจกคนนำแม่ครูว่า
ครับผม
พอดีก็ถือว่า ปลาร้าแม่ครูมาทันนะคะเนาะ
ครับผม
สำหรับเพิ่นจอง ปลาร้าเพิ่นจองวันที่30ก็แจกฟรีก็มีนะคะ
ครับ
ค่ะทาง FC สายบุญของเฮานั่นล่ะค่ะเพิ่นมีใจเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่นก็บ่ได้มาด้วยตัวเองแต่เพิ่นก็ฝากทางพ่อกบหรือว่าทางทีมงานเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าต่างได้อุดหนุนแม่ครูนำจังซี่ล่ะค่ะ
<clears throat>
<laughs> ก็เพิ่นก็เลยแจกเทิงน้ำปลาจังซี่ล่ะค่ะน้ำเป็นน้ำปลาเป็นน้ำปลาร้าค่ะจังลองมาชิมเบิ่งนะคะเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมื้อนั้นยิ้มสิเป็นอีหยังพรีเซนเตอร์ให้
ครับ <chuckles>
<laughs> สิกินคำใหญ่ๆให้เบิ่ง
ครับ
<laughs> ค่ะ
หรือว่าผู้บ่ได้มาหรือว่าสิสั่ง
ค่ะสั่งได้
ครับไปบ้านเราครับทางหอเดี๋ยวสิส่งให้ครับผม
เป็น ค่ะสั่งเป็นลังไปเนาะผสมกันก็ได้
ครับผม ครับผม เพราะว่าซุมื้อมันสะดวกแล้ว
แม่นอิหยังสะดวกหมดเพราะว่าของแม่ครูมันก็มี2สูตรนะคะมีสูตรส้มตำ
<clears throat> ครับผม ครับผม ครับ
สูตรใส่ต้มแกงนะคะ
ครับ
ค่ะมีแล้วก็พร้อมกับ แจ่วบองนะคะมี แมงดานะคะหลายอย่าง3รสมี3รส จังลองชิมเบิ่งนะคะลองสั่งน้ำยิ้มไปก็ได้น้ำน้องนัชชาก็ได้นะคะเพราะว่าผู้อยู่ไกลเนาะมันเพิ่นบ่ได้มาเอาเฮ็ดได้สิได้กินได้ชิมว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม ครับผม อาครับผม <chuckles>
ค่ะ
แต่เมืองนอกบ่สามารถส่งให้ได้เด้อครับ <laughs>
<laughs> เมืองนอกบ่สามารถสิส่งไปได้
ครับผม <chuckles>
ต้องกลับมาเมืองไทยพุ่นล่ะจังมากิน
ครับผม <chuckles>
เดี๋ยวแม่ครูสิตำสู่กินวันที่29ผู้ใดมานะคะเนาะ
ครับ
ค่ะพวกแม่เตียงเพิ่นก็ว่าสิมาวันที่29นั่นล่ะเพิ่นก็สิมาเฮ็ดอาหารการกินสิมาเฮ็ดลาบแล้วก็สิเฮ็ดขนมจีนว่าซั่นของแม่เตียง
ครับ บ่แน่ดอกครับ ได้กินน้ำปลาร้าแม่ครูแล้วอาจสิได้รับโชครับหยังกันนะครับ
ค่ะบ่แน่ล่ะปู่มีแผนหยังบ่มื้ออื่น
ก็บ่แน่ครับผม ครับผม อา
แม่ครูก็บ่ได้ตั้งใจดอกว่าสิอันนั้นนะเอาลงแล้วก็แล้วธรรมดานะ
ครับ ครับผม
คือเฮาบ่รู้น่ะแต่ว่าปู่เพิ่นนั่งทางในเพิ่นอาจจะรู้ว่าต้องเฮ็ดจังซี่จังซี่น่ะค่ะ
ครับ ครับผม
หรือว่าปู่สิให้เสริมบารมีหรือว่าจะเป็น บุญของ FC ก็บ่แน่ล่ะเรียก
ครับผม
อัน
โรงปลาร้า
โลน้ำปลา
ปลาร้า
อา ครับ
โลปลาร้าเนาะ
ครับผม
ค่ะ
515เด้อค่ะอย่าลืม 515เด้อค่ะวันที่
515
5
23 515ปู่ตาแล้วว่าเราสิไปเจิมให้แล้วว่าปู่บ่ใส่ผ้าติบ่แล้วใส่ปู่ตาพอแล้วเนาะ
ครับ ครับ มันก็บ่แน่ล่ะ เพราะว่า
เออ
เสี่ยเอกกับน้องหญิงนี่ฝันว่าแม่ครูเสียชีวิตแม่นบ่
เออแม่น
ครับ เพราะว่า พ.ศ. เกิดของแม่ครูนี่ พ.ศ. 15 ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าปู่
แม่นทวนเบิ่งเนาะยิ้มเนาะ
ครับปู่ว่าอายุนี่บ่แม่น พ.ศ. เกิดค่อยสิแม่น
2515อายุแม่ครูก็52 แต่ว่ามันอยู่นำกันเด้บัดนี้ 2515บ่แน่คือกัน 1525 แต่ว่าที่แน่ๆแม่ครูหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้หลาย1551 นะคะ
ครับผม ครับผม ครับ อา ครับ บ่แน่ <chuckles> ครับ ครับผม
ที่เพราะว่ามันเขาเจ้าฝันเกี่ยวโยงกันจังซี่นะ
ครับผม
มีน้องหญิงมีเอกฝันว่าแม่ครูถูกยิง
ครับผม
ค่ะให้ว่าเพิ่นเอาปืนมายิง
อืม
หญิงก็จนตกใจว่าซั่นว่าคือยิงแม่ซั่นผู้เพิ่นยิงแม่ครูแล้วเพิ่นก็ไปยิงตัวตายแต่ก็พศเกิดเพิ่น09เนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะบัดนี้เอกก็มาฝันเอกว่าน้องหญิงเอียงคือมาฝันคือเอกแท้ว่าซั่นผมบ่กล้าเว้าให้แม่ฟังนะมันเป็นตาย้านหลายว่าซั่น ฝันโอ๊ยตายแล้วแม่ตายแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เขายิงว่าซั่นว่า ก็คือมาฝันให้ว่าคนผู้เดียวยิงคือกัน
ครับผม
แต่ว่าบ่แม่นฝันมื้อเดียวเดะฝันคนละมื้อแต่ว่าหั้นอันเดียวกันจั่งซี้นะ นี่ล่ะก็เลยพิจารณาถึงแม่นว่าเพิ่นสิให้โชคจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ฝันว่าเขามายิงจั่งซี้เนาะบัดนี้แม่ครูก็เกิดพ.ศ. 2515 อายุก็52จั่งซี้นะ
ครับ ครับผม
5152แม่นบ่
ครับ
5115 50บัดนี้ปลาร้ามาบัดนี้ปลาร้าแม่ครูบ่ได้เรียกเอาเด้ค่ะเรียกบ้านอิหยังก็ตาม
ครับ
คือมันได้515จั่งซี้นะคะ นี่ล่ะก็มันเกี่ยวโยงกันหรือว่าปู่อยากให้
อืม
FC สายบุญให้รู้จักว่าปู่ไปเฮ็ดพิธีอยู่หั้น
ครับ
แล้วก็สิมีตัวเลขอยู่หั้นจั่งซี้เราก็
ครับก็บ่แน่ เพราะว่าปู่ คันปู่เพิ่นสิบ่ไปเว้าเองดอกครับผม
เลาบ่เว้าเองปกติปู่เลาสิบ่เว้าเลาก็สิมอบหมายให้พระให้แม่ชีให้อิหยังไปเปิดไปหยังให้พราหมณ์
ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าอันนี้เลาเฮ็ดเองเนาะ
เลาว่าเลาสิเฮ็ดเองเว้าเองว่าซั้นว่าครับผม
เดี๋ยวพ่อสิไปเองแล้วมื้ออื่นให้แต่งขันไปโลดแล้วผลไม้เก้าอย่างเครื่องเก้าว่าซั้นว่า
ครับผม
ก็รอติดตามเนาะค่ะเนาะรอติดตามมื้ออื่นว่าปู่สิว่าจั่งใดคันพ่อออกทางคลิปได้แม่ครูก็สิได้ให้ยิ้มให้แตงโมให้ทีมงานเราออกเนาะ
ครับ ครับ ก็อย่าลืมอั่น
ค่ะ
ปู่เดิมพันกับยิ้มนะครับงวดนี้
เดิมพันวางได้ยิ้ม
คันเลข คันพ่อบอกถูกยิ้มต้องเสียให้พ่อ70
เออ
คันพ่อบอกบ่ถูกยิ้มก็ต้องเสียให้พ่อ70ว่าซั้นว่า
เออ70อย่าลืมเด้อค่ะ 70เลาว่ายิ้มเอาจั่งซี้ว่าซั้นว่าอันงวดนี้จั่งใดพ่อก็บอกถูกคันยิ้มบ่เชื่อเอาพ่อฟันธงโอ้การันตีให้นะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
70 ยิ้มต้องเสียให้พ่อเดะคันพ่อบอกถูกต้องเสีย 70แต่ว่าคันพ่อบอกถูกบ่ถูกรึว่าอิหยังก็ปู่ก็สิเสียให้ยิ้ม70คือกัน
ครับผม ครับผม ครับผม
เลามั่นใจว่าเลาสิบอกถูกหั้นนะ
ครับ เพราะว่า
คันยิ้มบ่เชื่อพ่อสิยอมเสียให้
ครับ
70แต่ว่าคันออกอีหลียิ้มก็ต้องเสียให้พ่อ70 คือว่า
ครับเพราะว่ามาเฮ็ดบุญอยู่หอนะครับ ก็บ่แน่
มาเฮ็ดบุญเนาะ
ครับผม
ก็เฮ็ดบุญอยู่หอก็คือบ้านเลขที่570เนาะ
ครับผม 570
กับ อันอายุแม่ครูนี่ล่ะกับอายุกับโลงปลาร้าก็ตัวเดียวกันแม่นบ่
ครับผม ตามที่จริงแม่ครูว่าสิบ่เฮ็ดเนาะครับ บุญไอ้ ก็คือครับ <chuckles>
บ่เฮ็ดกะว่าสิบ่เฮ็ดแต่ว่ามันก็มีแนวให้ได้เฮ็ด
ครับ ครับผม มีแนวได้เฮ็ด <chuckles>
ปู่ให้เฮ็ด
ครับผม
ค่ะมีแนวให้เฮ็ดเพิ่นก็บอกแนวแม่ครูว่างวดนี้คนก็บ่ถูกหลายปู่แล้วเงินงบประมาณที่ลูกสิไปเฮ็ดไปสร้างนี่ลูกก็ บ่ทันพอก็สิขอเก็บอันสะสมไปก่อนจั่งซี้นะ
ครับผม
ปู่ก็เลยว่าเฮ็ดบุญบ้านซะให้มันเสริมบารมีแล้วก็ให้ FC มีโอกาสได้มาสร้างบุญนำมาตักบาตรนำจั่งซี้นะค่ะ
ครับผม
ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเรานำเพื่อว่าบางเทื่อบางทีดวงเราบ่ดีจั่งซี้นะคะมันก็สิเป็นการเสริมเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เป็นเสริมสร้างบุญบารมีเรานำ เราถือว่าได้บุญมานำกันไปนำกันจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะผู้ใดบ้านใกล้เรือนเคียงอยากมาจั่งซี้นะคะบ่ไกล นะคะ ต่างจังหวัดก็มาได้ ขอนแก่นก็มาได้แม่นบ่
มาได้ครับ มาได้
ค่ะ มาได้ น้ำบ่ท่วม
ครับ น้ำบ่ท่วมครับ อยู่หอปู่น้ำบ่ท่วมเด้อครับ
ค่ะอยู่นี่บ่ท่วมค่ะ สะดวกสบายทางอุดรเนาะค่ะ มาได้ค่ะ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็มีฝากเท่านี้แม่นบ่ยิ้มมีหยังแหน่
ครับผม
มีเท่านี้แม่นบ่
ก็มีแต่ปู่ครับ ให้ฝากให้บอก
เออ
FC 17 ล่ะครับฝาก
เออ 17 กับ 19 กับ 70 มื้อนี้
กับ 70 ครับผมครับ
ค่ะเนาะ กับเว้าลงปลาร้าแค่นั้นเนาะ
ครับผม
ค่ะ จั่งใดก็แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่ฝากโปรยทานมานะคะ ได้รับหมดทุกคนแล้วเด้อค่ะเด้อแม่เด้อ
ครับผม
ทุกคนค่ะ
ครับ
ขอขอบบุญขอบคุณ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานค่ะ สา